จักรยานเลาะเนาะพี่น้องเนาะ จักรยานเลาะชม ชมวิวชมภาพงามๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดงานแล้ว เลิกงานแล้วก็เลย ขี่จักรยานเลาะอ้อมพี่น้อง ว่าตอนแรกว่าสิไปไกลๆไปบ่ได้พี่น้องมันเมื่อย จักรยานบ่มีแบต <laughs> ขากลับมันสิลำบากแบตเตอรี่มันเบิดเนาะ พี่สาวกาฬสินธุ์ก็เลย ขี่อยู่เลาะนี่ล่ะ ใกล้ๆนำกันอยู่เลาะนี่ล่ะเนาะพี่น้อง อันนี้สงสัยสาวกาฬสินธุ์ใส่อันนี้ก่อน ใส่หูฟังก่อน ใส่หูฟังกันเด้อ มามามาพี่น้องมาคุยกัน ภาพอาจจะเงือบงับเงือบงับแน่กะ ขอโทษเด้อพี่สาวกาฬสินธุ์ขอโทษ ใส่หูฟังกันได้ยินบ่ หูฟังเข้าบ่ ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ ถอดออกดีกว่าเนาะ ถอดออกดีกว่าสิได้ยินเออ เอาเสียงธรรมชาติเฮาเข้านี่ล่ะจั่งสิได้ยิน อันเข้ามาในค่ายทหารแต่ว่าบ่ทันได้ขี่กลับพู้นฝั่งพู้นพู้นทางสิไปบ้านพี่สาวกาฬสินธุ์ถนนเส้นนั้น แต่ว่ามันหัวก็ห้าโมงกว่าบ่ทันหกโมงบ่รู้ว่า เขาเปิดให้คนเข้าไปย่างได้รึยังว่าขี่จักรยานไปได้รึยังแต่ว่าหว่างหั้นก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานไปแล้วล่ะ แต่ว่าพี่สาวกาฬสินธุ์ก็สิรอเบิ่งอีกจักหน่อย ว่ามีคนขี่เขาเปิดให้คนขี่ได้ไปเพราะว่าอั่น หว่างหั้นพี่สาวกาฬสินธุ์เห็นรถทหาร รถทหารเขาแล่นวื่นวื่นวื่นอยู่เขาซ้อมแหมทหารเขาซ้อมอยู่นะพี่สาวกาฬสินธุ์ก็เลยบ่ทันกล้า ก็เลยบ่ทันได้กล้าไปก็เลย เฮ็ดคลิปดีกว่าเนาะยืนอยู่ว่างๆพู้นน่ะ ถ้าออกข้างนอกน่ะมีความสุขมีความสุขแต่ว่าลางเที่ยก็ขี้คร้านออก คันออกแล้วก็บ่อึดแต่ภาพแต่วิวสิให้เบิ่งเนาะภาพงามๆเบิ่งพี่สาวกาฬสินธุ์สิให้เบิ่งภาพภูเขาเด้อ ภูเขาธรรมชาติงามบ่พู้นน่ะ อาจสิมืดๆจักหน่อยเด้อพู้นน่ะพระอาทิตย์แสงจันทร์เนาะ ก็สิเป็นสีมืดๆจักหน่อยบ่ทันได้แจ้งปานใดดอกเพราะว่า มันเป็นนำอากาศเป็นนำมัน เป็นนำครึ้มเป็นนำฟ้ามืดฟ้ามัวแต่ว่าวิวงามหลาย งามคัก ก็เลย เฮ็ดคลิป ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะภาพวิว อาจสิมืดแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆเพราะว่ามันสิเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ อากาศมันก็สิเริ่มอันนี้แล้ว ใบไม้กำลังเหลืองทางภูเขาพู้นกำลังกำลังเหิม สีเหลืองแหน่สีเขียวแหน่กำลังปนกันคันแม่นบ้านเราก็สิแม่นบักม่วง บักม่วงกำลังเหิมประมาณนี้ล่ะ ในป่าในเขาในต้นไม้เนาะกำลังสิเริ่มอันนี้ ทางพู้นก็ภูเขาหินพู้นมัวๆเป็นฟ้าหลายๆพู้น เป็นภูเขาหิน แต่ว่าบ่แจ่มบ่อันนั้นปานใด มีก้อนเมฆแหน่ภูเขาแหน่กับฟ้าจอดกัน จักอันใดเป็นภูเขาจักอันใดเป็นฟ้ามันสูงส่ำกันเบิดเอาโลด พี่สาวกาฬสินธุ์เห็นว่ามันงาม ก็เลยเอามาให้เบิ่งนำ เอาเพิ่นนี่ไปบางหันคือได้กลับมา ไปผิดทางคือคนละคน ไปแล้วเขาบ่ให้ออกบ่ บ่รู้เด้อบัดนี้ ขี่กลับมาอีก ว่าเขาให้ขี่ไปได้ไปพี่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ทันได้มั่นใจ แต่ว่าก็เห็นคนขี่แล้วล่ะพุ่นทางพุ่น สงสัยจะขี่ได้แล้วล่ะ ออกได้แล้วล่ะมั้ง เพราะว่ามันเลยเวลาแล้วเนาะ เวลาราชการเขามันก็ประมาณ หกโมงเขาก็นั่นแล้ว พวกทหงทหารเนาะ แต่ว่าคันมื้อใดเขาปิดก็คือสิเข้าบ่ได้ คันคนเขาแล่นได้ก็สิได้นี่ เริ่มเห็นคนมาแล่นออกกำลังกายแล้ว ก็แสดงว่าได้เนาะ คันเห็นเขาเจ้ามาแล้วก็แสดงว่าได้ สาวกาฬสินธุ์บ่กล้าลัดไปนี่ก็สิขี่อ้อมไปพุ่นก็สิคืนไปพุ่นละบัดนี้ แต่ว่าลัดปกติมันลัดไปนี่ได้นี่แหม ไปได้บ่ก็บ่รู้ เพราะว่าเห็นแต่เขาเจ้าไปแต่เส้นนี้เนี่ย แล่นออกกำลังกายก็ไปเส้นนี้ ขี่จักรยานก็ไปเส้นนี้ว่าหั้น แต่ว่าปกติคันเส้นนี้ได้มันก็สินั่น แต่ว่าเห็นอยู่เดะล่ะพุ่น รถทหารแล่นลึบๆๆอยู่พุ่น บ่รู้คือกันว่าสิไปฮอดใดฮอดส่ำใด เดี๋ยวก็สิไปนำก้นพ่อใหญ่ผู้เลาแล่นมับๆๆๆนี่ล่ะ พี่สาวกาฬสินธุ์ก็สิ <laughs> ไปนำก้นเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอันนี้ซะก่อน เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซะก่อนสิไปนำก้นเพิ่นนี่ล่ะนี่ เอาวิวมาให้เบิ่งนำกันเนาะ วิวงามๆ มีแต่ภูเขาพี่น้อง งามเป็นคือภาพวาดนี่ สาวกาฬสินธุ์สะออนก็บ่อยากเห็นผู้เดียวเนาะ ก็บ่อยากเห็นผู้เดียวก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำก็ถ่ายมาโลดแล้ว แล้วอยู่ข้างๆนี่ก็มีสนามบินนี่ สนามบินพวกอันเจ็ตส่วนตัวเขามาบิน เขาขึ้นไปแล้วเขาก็บินล่อนลงมาแบบว่าเป็น hobby อดิเรกเนาะ เป็นกีฬาส่วนตัวเขา เป็นกีฬาอดิเรกของเขาประมาณนั้นล่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ บ่แม่นหยังดอกสะออนวิวสาวกาฬสินธุ์น่ะสิเป็นคนสะออนวิวสะออนภาพ พู้นน่ะ ทางพู้นน่ะ จักแม่นภูเขาจักแม่นอั่น มันขี้ขี้ฟ้ามันจดกันเลยเห็นไหม เป็นคือจั่งมันสุดแล้วมันจดกันเลย ที่จริงแล้วมันก็เป็นภูเขาเป็นขี้ฟ้าปกคลุมนำ เป็นภูเขานำ บ่รู้ว่าภาพอั่นสาวกาฬสินธุ์ถ่ายนี่สิออกมาชัดมาแจ่มบ่เนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันน่ะนะ ความงามเนาะ เบิ่งเด้อสิอั่นสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ซูมได้บ่ได้เออนั่นเห็นบ่ เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องหมู่เจ้าว่าอันใดเป็นภูเขาอันใดเป็นขี้ฟ้า จดกันไปเบิด งามคัก ธรรมชาตินี่ล่ะมักหลายสาวกาฬสินธุ์มักหลายความสวยงามความธรรมชาตินี่ สะออน ก็เลยเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน <laughs> ความงามความสวยความงาม ของขี้ฟ้าของภูเขาของธรรมชาติเนาะ อันมองนี้เนี่ยเห็นพี่น้องเครื่องบินกำลังแต่สิขึ้นนี่สาวกาฬสินธุ์ถ่ายเบิ่งนี่เห็นบ่กำลังสิขึ้นไปนี่เห็นบ่ เขาเป็นส่วนโตพี่น้องเป็นเป็นเจ็ตส่วนโตเขาขับขึ้นไปพวก เป็นกีฬาพวกเขามักเนาะเป็นเจ็ตส่วนตัวเขานี่ก็เป็นสนามบินนำเจ้าก็ขับขึ้นไปแล้วก็ล่อนลงมา ชมวิวทิวทัศน์เทิงภูเขางามๆแล้วเขาเจ้าก็ ลงมาจอดพี่น้อง สำหรับอันกีฬาคนมีเงินเนาะกีฬาเจ็ตส่วนตัวนี่ก็สำหรับกีฬาคนมีเงิน <laughs> ผู้มีอันจะกิน สิได้ขี่ไปทางพู้นเด้บัดนี้พี่น้องคิดว่าเห็นเขาไปทางนี้เห็นเขาไปทางนี้ก็สิขี่ไปทางนี้แหละนี่สาวกาฬสินธุ์ก็สิขี่ไปทางนี้ล่ะบัดนี้ เพราะว่าทางนี้บ่กล้าบ่เห็นมีคนขี่บางหันก็เห็นรถทหารแล่นอยู่ เห็นรถทหารแล่นอยู่ก็บ่กล้า แต่ว่าคันเห็นมีคนหนึ่งผ่านลิดขี่ผ่านมานี่ก็สิ ลัดไปนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันไปถ่ายคลิปซะก่อน เอาวิวให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกันซะก่อนวิวงามๆชมนำกันโดนๆไปซะก่อน แล้วก็เบิ่งก่อนว่าสิมีผู้ขี่ลัด มานี่บ่คันมีผู้ขี่ลัดมาก็สิลัด ก็สิลัดไปนี่ล่ะ เพราะว่าเห็นหมอหนึ่งขี่ไปทางนี้บางหันขี่กลับมาแม่นคนเก่าบ่ก็จำบ่ได้คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเนาะขี่ออกไป ปกติมันสิมีคนพี่น้องเขาเจ้าสิย่างออกกำลังกายแล่นออกกำลังกายนำหมู่แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่มั่นใจมื้อนี้ มื้อนี้บ่มั่นใจเลย ปัญหาขี่ไปเขากำลังซ้อมรบซ้อมหยังอยู่ก็สิ <laughs> ยากอีกพี่น้อง ต้องเบิ่งซะก่อน เบิ่งให้มันแน่ใจซะก่อนเพราะว่าบ้านสาวกาฬสินธุ์อยู่ฝั่งพู้น คันสิโง่ขึ้นไปทางในเมืองทางพู้นมันก็ไกลคันลัดไปนี่มันก็ไกลมันบ่ไกล แต่ว่ามันสิลัดได้บ่ซั้นเดะ ก็เลยเอาภาพเอาวิวภูเขามาให้เบิ่งก่อนเนาะ ชมไปนำกันพี่น้อง งามๆ ภาพวิวเนาะ ธรรมชาติคักมักหลายพี่น้องสาวกาฬสินธุ์น่ะเป็นคนมักภาพมักวิว สิล่ะ ภูเขางามๆ เขาแต่ละเขานี่ก็มีอันนั้นเดะพี่น้องมีขึ้นไปได้บ่เดะเทิงภูเขาเป็นหม้องท่องเที่ยวขึ้นไปทางเทิงก็มีกระเช้ามีอั่น มีบานขึ้นไปแล้วก็เสียค่าอันนี้ เสียค่าไอ้ เช้าค่าบานขึ้นไปเนาะก็มีร้านอาหารมีหยังอยู่ทางเทิงเนาะก็สิประมาณนั้นล่ะมีร้านอาหารมีหยังทางเทิง สิเริ่มมืดแหน่แล้วเด้พี่น้องบัดนี้ หมู่เจ้าว่ามาลุ้นกันหมู่เจ้าว่าสาวกาฬสินธุ์สิได้กลับบ้านบ่ สิได้ลัดไปทางเส้นนี้บ่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นช่วยกัน ว่าสาวกาฬสินธุ์สิได้กลับบ้านไปถนนเส้นนี้ไหมหรือว่าจะอ้อมกลับไปทางในเมืองหรือว่าจั่งใด มีรถ ทหารมาพี่น้องรถทหารเขาก็เลี้ยวเข้ามาเขาก็ไปหม้อง หม้องเครื่องบิน แต่ว่าบ่ทันจักรยานบ่ทันเห็นไผผ่านนี่เห็นแต่ไปนี่ <laughs> เบิ่งซะก่อน เบิ่งซะก่อนว่าไปได้บ่ได้อันนี้รถทหารมา รถทหารแล่นไปแล้วพี่น้อง สงสัยเขาสิ เขาสิแล้วละมั้ง ทหารเขาสิแล้วละมั้งเขาไปแล้ว ก็สิเป็นเวลาปกติ รถทหารเบิดพี่น้องอยู่นี่ ตีไฟแมบแมบบ่แม่นสิกลับมาว่าให้สาวกาฬสินธุ์บ่ บ่แน่พี่น้องเพิ่นแล่นกลับมา สาวกาฬสินธุ์ก็สิถ่ายเอาวิวเอาภาพเนาะ วิวงามๆ เอาเขาเลี้ยวไปไสละวังหัน ถอยก้นรีบรีบรีบไปหายไปไสล่ะ เอามันมีอุโมงค์บ่ข้างล่าง เอานึกว่ามันเขาสิเลี้ยวมาหาเขาหายไปแล้วพี่น้อง มันมีทางลงแต่น่ะ อ๋อมันมีทางลง มีไต่อุโมงค์ เป็นห้องเก็บห้องไต่อุโมงค์ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนสิมีคนย่างบ่สิได้เมือบ้านบ่มื้อนี้ บ่ได้เมือก็อยู่นี่ล่ะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่ได้เมือก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> ถ้าบ่ได้เมือก็อยู่นี่ล่ะแม่นบ่พี่น้องก็ถ่ายวิวให้เบิ่งซั่นตั่วคันบ่ได้เมือก็ได้ เบิ่งภาพเบิ่งวิวไปซั่นตั่วแม่นบ่ เขากลับมาแล้วพี่น้อง รถทหารกลับมาอีกแล้วคันหนึ่งคันบางหันที่แล่นผ่านไป แล้วเห็นเขาถอยหลังเขาไปไสบุนี่คันนี้แล่นกลับมาอีกแล้ว เฮ็ดคลิปเอาภาพเอาวิวงามๆ ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งภูเขา สิห้ามบ่ห้ามบ่บ่รู้ล่ะ เบิ่งวิวเบิ่งภูเขา เบิ่งสาวกาฬสินธุ์ไปนำ เบิ่งแต่ภูเขาหลายมันเบื่อเนาะ เบิ่งสาวกาฬสินธุ์เว้างับๆนำพร้อม <laughs> มันจั่งสิบ่เบื่อแม่นบ่ นี่สะออนทางหลังนั่นพี่น้อง ภูเขาทางหลังสาวกาฬสินธุ์สะออนนี่เห็นบ่ ภาพทางหลังภูเขานี่ หม้องเกิ่งกลางกลางหัวสาวกาฬสินธุ์นี่ แนมเบิ่งจั่งซี้มันก็สิบ่เห็นเนาะ แต่ว่าคันเราเบิ่งอีกทางหนึ่งมันสิงาม มันสิเป็นภูเขา มันสิเห็นพี่น้อง ก็คือจั่งสาวกาฬสินธุ์เอากล้องแพนให้เบิ่งนั่นล่ะ ทางพี้ก็งาม ทางพี้ก็งามภูเขาคือกัน อาจสิมืดแหน่แจ้งแหน่ภาพเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มค่ำเริ่มมืดละ บัดนี้กล้องเราก็บ่ได้อันนั้น กล้องเราก็บ่ได้แจ่มคักหั้นนะ กล้องอันโทรศัพท์บ่แม่นกล้องอันนี้เนาะ ได้จักนาทีแล้ว เนี่ยทางนี้งามพี่น้องนี่ทางนี้สาวกาฬสินธุ์สะออนทางนี้ อันเฮาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่งามคักปานเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ภูเขาจะลดกันกับขี้ฟ้าซะละ มันสิเป็นอีหยังที่ว่า Amazing คักขนาด เอาพี่น้องได้สิบสองนาทีแล้วจังค่อยไปกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเด้อที่มาติดตามรับชม Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเด้อฝากจะฝาก